สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 3 เนาะค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 10 เป็นคลิปที่ 3 เพราะว่าอยู่ทางช่องมาดามคำนวณชาแนล มาดามคำนวณ2 ทุกวันจะมี 3 คลิปนะคะ คลิปแรกก็จะเป็นของลาวสตาร์ บ่าย 3 โมง 45 ออกผล คลิปที่ 2 ก็จะเป็นฮานอย 4 นอยถึง 5 นอย 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง ทุ่มครึ่ง จะเป็นสายของฮานอยค่ะ สายขยันไปทุกวันกันทางนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะต่อด้วยลาวสามัคคี คือคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ลาวสามัคคีจะออก 2 ทุ่มครึ่ง ถึง 3 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งจะออกลาวสามัคคีธรรมดา 3 ทุ่มครึ่งจะออกลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP เด้อค่ะเด้อ อ่ะ ชอบจัดขัดผ่านมีกันทุกวัน สายขยันไปกันทุกวัน มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อตามติด ของมาดามเข้าไป 3 งวดติดค่ะ 3 งวดติด เมื่อวานเข้ารอบแรก 9339 ที่มาดามว่า เอามาหยังอีก ออกแล้วออกอีกบ่พะนะ ออกอีกอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานออกแล้วออกอีกว่าซั่น 39 มาอันรอบที่ 2 นั่นเมื่อวานนี่ มาอีกคือเก่ามื้อนี่ โอ้ มื้อก่อนนี่ออก 39 คือกัน เมื่อวานนี่ก็ออก 39 อีก ของมาดามเลยเข้าไป 3 งวดติดพ่อแม่พี่น้องค่ะ 3 งวดติด แล้วเลขเด่น ลาวสามัคคี รูด 3 ลาว เข้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ผ่าน เข้าตรงๆ เด้ 14 เป็นรอบที่ 2 เนาะค่ะเนาะ 14 รอบที่ 2 ลาวสามัคคี VIP แล้วก็งวดก่อนก็เข้า 93 ตรงๆ เด้ รอบแรก งวดแรก นี่เป็นงวดที่ 2 เขียนก่อนเด้อ งวดที่ 2 เด้อ บ่ทันได้เขียนตัวนี้ ดังปานนี้บ่เขียนได้จังใดนี่ ว่าซั่นแน่ <laughs> ดังปานนี้บ่เขียนได้จังใด งวดที่ 2 แล้วค่ะ งวดที่ 2 เข้าไปเต็มๆ งวดที่ 2 ค่ะ เขียนก่อนพ่อแม่พี่น้อง เขียนจักเบิดเนี่ย คั่นรายการ โอ้ ดอเด็กก็เป็นตอเต่าละ ฉันก็ได้นะ ตามต่อติดๆ ชอบอันใดไปอันนั้น บาดนี้เอาไว้เป็นแนวทาง มาไปต่อบาดนี้ ไผสิไปกับดารามาดาม แล้วจั่งค่อยมาเอาอันเลขเด่นเนาะ เดินดี เลขเด่นเดินดี มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อบาดนี้ สามลาวเฮา ว่าจั่งใด สิไปนำไผ สิไปหรือสิอยู่ แล้วเอฟซีเห็นเลข 7 มาดามว่าเลข 1 พะนะ คือเป็นอันวันที่ 11 มาดามพะนะ มาสร้างว่าแท้ มาดามก็เขียนขี้ร้ายปานนั้นอีหลีบ่ สิได้พิจารณาเจ้าของใหม่ตัวนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อวานนี่เป็นเลขหยังล่ะ โอ้ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย อันมื้อวันที่ 17 มาดามเลยเขียน 17 แต่ว่าเพิ่นว่าอ่านแล้วเบิ่งเป็น 11 ว่าซั่น เอ้า ขอโทษขออภัยเนาะ คันเขียนบ่งาม รัฐบาลไทยทางช่องมาดามคำนวณแชนแนล เอา บาดนี้มาหันมา บาดนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอา ผู้ใดสิไปต่อกับดารามาดาม ผู้ใดเจ็บหนักจากลาวพัฒนา มาไปลาวสามัคคี มื้อนี้มีทุกวัน สายขยันได้แก้ตัวแก้ลำไวๆ เฮาก็สิได้ไปกู้ไปยืมเร็วๆ <laughs> ผู้ใดบ่มีทุนมีฮอน อ้าว ผู้ใดมีทุนมีฮอนมาไปมื้อนี้ ผู้ใดหมานนะ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคี สามลาว 1 กับ 3 สองตัวสี่หาง 17 18 37 38 เบิ้ลก็จะเป็น 11 33 สามตัวสามหาง 137 138 131 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 37 38 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 137 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร ว่าสิเป็นงวดที่ 4 บ่ พ่อแม่พี่น้องคะ จะเป็นงวดที่ 4 ไหมเนาะ เอ้า มันจะติดกันดีหลาย ของไผน้อ ของ ช.เชษชัย สองงวดติดคือกัน ของ ช.เชษชัย หนุ่มน้อยคนหน้ามนคนรูปหล่อ ก็เข้าไปสองงวดติดคือกัน พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ ผู้ใดเป็นแฟนคลับห้ามละสายตา ช.เชษชัย หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มารูดลาวสามัคคี สามลาว 8 กับ 0 สองตัวสี่หาง 82 83 02 03 เบิ้ลก็จะเป็น 88 00 สามตัวสามหาง 082 083 880 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 82 02 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 802 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ช.เชษชัยเนาะ สายคักแล้วมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้านั่งจดเลขลาว ซั่วสิได้ลงคลิป ซั่วสิได้ปล่อยคลิป ซั่วสิได้อัพคลิป ไปต่อเป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณก็ได้ไปรอบหนึ่งมื้อคืนนี่ ไปรอบแรกเลยเนาะ 3993 มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ ซองสุวรรณให้มารูดลาวสามัคคี สามลาว 2 กับ 4 สองตัวสี่หาง 25 26 45 46 เบิ้ลจะเป็น 22 44 สามตัวสามหาง 245 246 224 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่4รูดที่4เน้นไปที่45 46 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว245แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของสองสุวรรณ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของน้องน้ำเงินบ่ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยน้องน้ำเงินนะคะเด้อ ของน้องน้ำเงินไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปต่อ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเพื่อนห้ามละสายตาแต่ลาวพัฒนาของเพิ่นผ่านเด้อ ลาวพัฒนาของน้องน้ำเงินคนสวยรวยสับผ่านนะคะ อ่ะมื้อนี้ไผสิไปกับลาวสามัคคีของน้องน้ำเงินยับมา น้ำเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มารูดลาวสามัคคี4กับ1 2ตัว3หางแข็งๆ45 46 47 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่45โอ้ยเนาะ เน้นไปที่46 47พ่อแม่พี่น้องอ่ะบ่แม่นสิออก45ซะบ่เอาหมดนั่นละ มีแค่2หางนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ อ้าวไปต่อกราบขอบคุณขอบคุณน้องน้ำเงินคนสวย รวยทรัพย์ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองกราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของช่อของเซียนหนุ่มบ่ผ่าน ของเซียนหนุ่มเข้าแล้วหลุดเนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่มเข้าแล้วหลุดมื้อนี้มื้อใหม่ ไปต่อมื้อวานเพิ่นเข้ามื้อก่อนนี่เพิ่นเข้า99วันนี้วันใหม่ไปต่อเซียนหนุ่มให้มารูด ลาวสามัคคี3ลาว7กับ8 2ตัว4หาง79 70 89 80เบิ้ลจะเป็น77 88 3ตัว3หาง789 780 778 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่70 80 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว780แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของล็อกกี้กะเข้าแล้วหลุดเนาะ มื้อนี้มือใหม่ไปต่อเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ เข้าแล้วหลุด ผู้ใดเป็นแฟนพัดครับเพิ่นฮู้กันดีเนาะ อ่ะไปต่อมื้อนี้ ล็อกกี้พารวยคนสวยใจดีให้มารูด ลาวสามัคคี3ลาว7กับ9 2ตัว4หาง78 79 98 99เบิ้ลก็จะเป็น77 3ตัว3หาง798 799 779 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่78 79 3ตัวเน้น เม็ดเดียวหางเดียว798แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของ เลขมีที่มา เลขมีที่มากะกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเพิ่น เข้าแล้วหลุดคือกันพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ วันนี้วันใหม่ไปต่อรัวๆ เลยเนาะค่ะเนาะ ของล็อกที่เข้า 515 เด้องวดก่อนเนาะ เลขมีที่มาให้มารูด 3 ลาว ลาวสามัคคี 2 กับ 0 2 ตัวสี่หาง 28 29 08 09 เบิ้ลก็จะเป็น 22 00 3 ตัวสามหาง 028 029 220 2 ตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 28 เอ้ย 08 29 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 208 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของ เอ้า คือมาหลายอันแท้ ของลับนางฟ้าบ่ผ่าน ของลับนางฟ้าไม่ผ่าน วันนี้ไปใหม่ตามต่อ ของเลขมีที่มากับเข้า 05 งวดก่อนเนาะ รอบสุดท้าย มื้อนี้ก็ไปต่อ เป็นแฟนคลับไผรู้กันดีเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เลขลับนางฟ้าให้มา ขอโทษขออภัยแทนเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะเด้อ ของเพิ่นบ่ผ่าน ให้มารูดลาวสามัคคี 3 ลาว 8 กับ 0 2 ตัวสี่หาง 87 86 07 06 เบิ้ลก็จะเป็น 88 00 3 ตัวสามหาง 807 806 880 2 ตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 07 06 อ่ะ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เน้นไปที่ 87 86 3 ตัวเน้นสองหาง 807 806 แคปหน้าจอ โอ้ย เว้าคักนะเจ้ามาดาม เว้าหน้าตาเสยพร้อมเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าบ่ยิ้มบ่หัวพร้อมพุ้นแหล้ว บ่หิวข้าวแฮงติมาดาม เอาไปต่อบัดนี้ เป็นของเลขเด่นเดินดี มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ <coughs> บาดคอก่อน บาดคอใส่เลขเด่นก่อนพ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะโชคจะหมานเป็นงวดที่ 3 เนาะ เลขเด่นลาวสามัคคีรูด 3 ลาว เด่นสุดๆ มี 0 มี 1 กับ 2 เลขติดจะมี 3 กับ 4 กับ 5 จับคู่ก็จะได้เก้าหาง เข้าไปตรงๆ สองงวดติดเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ว่าสิเข้าตรงบ่เนาะ 03 04 05 13 14 15 23 24 25 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่น ลาวสามัคคีรูด 3 ลาวเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ลาวสามัคคี คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ